สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มา พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับพ่อค้าปาท่องโก๋เนาะในช่องอาทิตย์ CHANNEL นะครับ ดูปลา
แต่ดูกล้อง ไม่ได้ดูปลา
<laughs> วันนี้พ่อค้าก็จะมีเรื่อง มาชี้แจงหนึ่งเรื่องนะครับ ที่ พ่อค้าแนะนำผิดพลาดไปเนาะ เมื่อคลิปก่อนๆนั้น เรื่องไอ้ กระปุกใส่สังขยานะครับ กระปุกใส่สังขยาและนมข้นเนาะ ที่พ่อค้าที่ท่านผู้ชมถามมาว่าใช้กี่ออนนะครับเนาะ วันนี้พ่อค้าก็จะมาชี้แจงหลังจากที่ พ่อค้าได้บอกผิ
บอกผิดไปนะ
ดไปนะครับ นี่นะครับ นี่เนาะที่พ่อค้าใส่เนาะ
ใส่ประมาณนี้นะคะ
พ่อค้าตอนนั้นพ่อค้าไม่ได้ดูนะครับ
ต้องขอโทษ
ไม่ได้ดูถุงมันนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่พอมาดูอีกทีว่ามันเป็น3 ออนนะครับ
ใช่ค่ะขนาด 3 ออน
นะครับ 3 ออน ที่พ่อค้าบอกไปคลิปที่แล้วพ่อค้าบอกไว้2 ออนนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชม มาณที่นี้ด้วยนะฮะเนาะ
<laughs>
นี่นะฮะ ก็มีท่านผู้ชม ได้ คอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับไม่ใช่3 ออนเหรอ นี่นะฮะ
ว่า2ออนมันจะดูเล็กกว่านี้เนาะ
ใช่
ต้องขอบคุณท่านผู้ชม <laughs> จริงๆนะคะที่
<laughs> ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ทักมาที่ท้องติงมานะครับเนาะ
ทักมาเนาะ
ก็จะได้มาทำ คลิปชี้แจงในคลิปนี้นะครับเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับที่ ไม่ได้ดูอะไรที่ดีก่อนนะครับความสะเพร่าของพ่อค้าเองนะครับเนาะ ต้องขออภัยขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็มาทำคลิปชี้แจงสรุปแล้วพ่อค้าก็ใช้3 ออนเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะมันเป็นกระปุกที่กำลังสวยกำลังดี
กำลังสวยนะครับ
2ออนมันจะเล็กไป
เล็กไปนะครับไม่สมกับราคาเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เราใส่ไป นะครับสวยไหมครับ
ค่ะฟองฟูสวยงามมาก
ใช่ปลาของ พ่อค้า <laughs> มันก็จะมี อันที่เล็กบ้าง <laughs> อันที่ใหญ่บ้างนะครับเนาะ มันเป็นแป้งเก่านะครับเนาะที่พ่อค้าทอดเนี่ยแป้งเก่าที่ตรงนี้ นี่คือแป้งเก่ามันจะเละมากนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม
จะเละแล้วนะคะเนี่ย
มันเละติด
ต้องโรยแป้งเยอะๆหน่อย
ใช่มันติดมือหมดนะครับแป้งเก่า นี่คือผลของแป้งที่มันเหลือเยอะนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ พ่อค้าถึงไม่ค่อยแนะนำให้ ทำแป้งเยอะเกินไปเนาะกะว่าประมาณเดือนเอยวัน
ใช่
วันหนึ่งอ่ะเราขายได้ประมาณกี่โล ถ้าขายได้สัก4 โลเราก็นวดเพิ่มสัก5 โลแค่นั้น ให้มันเหลือไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ กำลังดี
อันนี้ก็ เมื่อวานเป็นวันอะไรนะไหมคะ
วันมาฆบูชา
วัน มาฆบูชาเนาะพ่อค้าก็ นวดมาเยอะนะครับเนาะ
แป้งก็เลยเหลือเยอะ
ที่นี่คนเขาจะ ซื้อใส่บาตรซื้อไปวัด ซื้อทำโรงทานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะพ่อค้าก็ ทำมาเต็มคาราเบลเลยเหมือนกันนะครับเนาะ
แล้วมันตรงกับวันจันทร์ด้วยเนาะ
ไม่ต้องกับวันจันทร์
วันจันทร์ทำไมพ่อค้าถึงทำมาไอ้นี่
มัน
วันจันทร์ถึงไม่ค่อยอยากทำมาเยอะ
มัน
ปกติวันจันทร์มันจะมีตลาดนัดช่วง 9 โมงนะคะพ่อค้ากับแม่ค้าจะอยู่
ใช่
นานไม่ได้จะอยู่นานไม่ได้เราต้องเก็บร้าน ไม่เกิน10 โมงหรือว่า10 โมงหน่อยๆเนาะเขาจะมาตั้งบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะซอยนี้นะคะยาวมาจนถึงหน้าร้านพ่อค้าเลยนะ ก็ จะประมาณนี้แต่เมื่อวานเราเห็นว่าเป็นวันมาฆะไง พ่อค้าก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลยคิดว่าคนจะเยอะแต่ที่ไหนได้มันเป็นวันหยุดยาว ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์คนก็ออกต่างจังหวัดกันค่อนข้างเยอะนะคะ
ใช่ นี่นะครับ
ก็เลยอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้กะเกณฑ์อะไรไม่ค่อยถูกนะคะท่านผู้ชม
นี่นะฮะ สวยไหมครับ
สวยแม่ค้าสวย
นี่
<laughs>
<laughs>
เริ่มเข้าฤดูร้อนแล้วพอเข้าฤดูร้อนแล้ว
นี่นะฮะร้อนแล้วนะครับ ร้อนมาก
พ่อค้ายังนวดปกติหรือว่านวดแป้งแข็งขึ้นอีกหน่อย
ยังนวดปกติอยู่นะครับตอนนี้ แล้วก็วันนี้ก็มามีเรื่องมาฝาก เรื่อง กระปุกอันนี้นะครับเนาะเอาให้ดูอีกทีนะครับ
ให้ดูอีกทีนึงนะคะ
3 ออน
ไม่ได้โปรโมทยี่ห้อใดๆนะแต่ให้ดูขนาดออนเฉยๆ
ใช่ ให้ดูใช่ ที่คลิปที่แล้วพ่อค้าก็บอกผิดไปเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็มา ชี้แจงละ
ทอดปะ ชี้แจงด้วยทอดปาท่องโก๋ให้ดูด้วย
ครับแล้วก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหากว่าชอบวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ